ทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งนะคะกรณีการให้สัตยาบัน ผู้มีสิทธิให้สัตยาบันนะคะ จริงๆอ่ะ ก็คือ เป็นกลุ่มเดียวกับผู้มีสิทธิบอกล้างแหละนะคะแต่ถ้าเป็นการให้สัตยาบันเมื่อไหร่จะต้องมีมาตรา177เข้ามาคือเป็นมาตรา177เนี่ยเป็นมาตราที่โยง เพื่อที่จะบอกว่าถ้าเป็นการให้สัตยาบันเนี่ยก็ไปใช้บุคคลในกลุ่มเดียวกับมาตรา175วงเล็บ1นะคะ177บอกว่าถ้าบุคคลผู้มีสิทธิบอกล้างโมฆียกรรมตาม175ก็คือกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ นะได้ให้สัตยาบันแก่โมฆียกรรมเพราะฉะนั้นบุคคลที่มีสิทธิบอกล้างก็เป็นบุคคลกลุ่มเดียวกับบุคคลที่มีสิทธิให้สัตยาบันนั่นเองกลุ่มเดียวกันนะคะ ลองดูน้อยอายุ14ปีเหมือนเดิม นำเงินไปซื้อรถยนต์โดยที่บิดาไม่ได้อนุญาตนะแต่หลังจากซื้อแล้วเนี่ยต่อมานะคะในน้อยเองเนี่ยอายุพอตอนอายุ28ปี ก็มาให้สัตยาบันในการทำนิติกรรมซื้อรถให้ได้หรือไม่ อันดับแรกน้อยอายุ14ปีสถานะ ผู้เยาว์นะคะบรรลุนิติภาวะโดยอายุ ไปซื้อรถยนต์ไม่ได้บิดาไม่ได้อนุญาตก็คือไม่ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมผลเป็น โมฆียะนะคะเมื่อโมฆียะทำได้2กรณีไปบอกล้างก็คือบอกเลิกกับอีกกรณีหนึ่งก็คือไปให้สัตยาบันทำให้นิติกรรมที่มันอาจบอกล้างได้กลายเป็นนิติกรรมที่มันบอกล้างไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่งน้อยอายุ28ปี เป็นกรณีหนึ่งที่บอกว่าผู้เยาว์สามารถบอกล้างหรือให้สัตยาบันได้นะถ้า บรรลุนิติภาวะ กรณีนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากน้อยอายุ28ปีแล้วถือว่าน้อยบรรลุนิติภาวะแล้วสามารถบอกล้าง สามารถให้สัตยาบันได้ ตาม175วงเล็บ1ประกอบ177นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่เป็นบอกล้างจะใช้มาตรา175วงเล็บ1มาตราเดียว ถ้าเป็นให้สัตยาบันจะเพิ่มมาตรา177ขึ้นมาอีกมาตราหนึ่งนะคะแต่บุคคลเนี่ยคือกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ นะ อ่ะผ่านนะคะ
อาจารย์ครับ
ค่ะ
ระยะเวลาเท่ากันไหมอาจารย์
ระยะเวลาการให้สัตยาบัน เหมือนกันค่ะ ระยะเวลาการให้สัตยาบันจะอยู่ในมาตรา 179 นะคะ มาตราเดียวกันกับไอตัวการบอกล้างนะคะ
นี่มันเกิน
เดี๋ยวนะคะ คนละมาตราค่ะ ถ้าบอกล้างเนี่ยจะใช้มาตรา 181 นะ แต่ถ้าให้สัตยาบันจะอยู่ในมาตรา 179 นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนต่อไปนะ มาดูวิธีก่อน นะคะ วิธีการให้สัตยาบันมี2วิธี อันนี้ก็ดูดีๆนะ วิธีแรกนะคะ มาตราเขาบอกว่าเป็นการให้สัตยาบันโดยทั่วๆไป มาตรา 178 บอกว่าการบอกล้างหรือให้สัตยาบันแก่โมฆียกรรม จะต้องกระทำโดยการแสดงเจตนาแก่คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเป็นบุคคลที่มีตัวตนกำหนดได้แน่นอน ที่อาจารย์เน้นตรงนี้ก็คือ การให้สัตยาบันหรือบอกล้างต้องแสดงเจตนาแก่คู่กรณีกับคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้น ลองดูตัวอย่างนะ น้อยอายุ 14 ปี นะคะ นำเงินไปซื้อรถยนต์โดยที่บิดาไม่ได้อนุญาตนะ แต่หลังจากที่น้อยซื้อรถยนต์มาแล้ว นำมาจอดที่บ้าน บิดาเห็นก็เลย โหยน้อยเนี่ยซื้อรถ เบนซ์มาเลยนะคะเบนซ์ซีรีส์อะไรก็ไม่รู้นะคะอ่ะ พอบิดาเห็นกลัวรถจะโดนแดดอ่ะก็เลย สร้าง โรงอันนี้อาจารย์เขียนผิดสร้างโรง รถยนต์ สร้างโรงรถให้นะคะ ถือว่าเป็นการให้สัตยาบันหรือไม่ มีแวบๆโดยปริยายมาจะให้สัตยาบันโดยปริยายได้จะต้องกระทำตาม มาตรา 180 วงเล็บ 1 ถึง 6 ซึ่งต้องดูว่าเข้าหรือเปล่านะคะ เอาอันนี้ก่อน ถือว่าเข้าเป็นการให้สัตยาบันโดยทั่วไปหรือเปล่า อายุ 14 ปี สถานะ ผู้เยาว์นะคะที่อาจารย์ชอบถามอย่างเงี้ยมันคือขั้นตอนสำหรับเวลาตอบข้อสอบนะต้องบอกว่าน้อยอายุ 14 ปีถือว่าเป็นผู้เยาว์นี่คือการปรับข้อเท็จจริงเข้ากับหลักกฎหมายแล้วเพราะอายุยังไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ นะคะ นำเงินไปซื้อรถยนต์ ขึ้นอีกบรรทัดหนึ่งการที่น้อยนำเงินไปซื้อรถยนต์ถือว่าเป็นการทำนิติกรรม โดยที่ซื้อไม่ได้บอกบิดามารดาแสดงว่าไม่ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม ดังนั้นนิติกรรมการซื้อรถยนต์ตกเป็น โมฆี ยะ ทีนี้ตกเป็นโมฆียะอาจารย์ถามว่าพอซื้อรถเสร็จนะไม่ได้บอกพ่อทีนี้พ่อสร้างโรงรถให้การสร้างโรงรถเนี่ยเป็นการให้ความยินยอมไหม เป็นไหมคะ การให้ความยินยอมต้องเกิด ก่อนหรือขณะ การสร้างโรงรถมันเกิด เพราะฉะนั้นเป็นการให้ความยินยอมไหม ไม่การสร้างโรงรถเป็นการให้สัตยาบันไหม การให้สัตยาบันบอกว่าถ้าโดยปริยายก่อนนะแสดงเจตนาแก่คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งการสร้างโรงรถเนี่ย คำว่าคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะคือบุคคลที่ผู้เยาว์ไปทำสัญญาด้วย การสร้างโรงรถเนี่ยเป็นการแสดงเจตนาแก่คู่กรณีไหม ไม่นะคะเพราะฉะนั้นการสร้างโรงรถในที่นี้ไม่ใช่การให้สัตยาบัน โดยทั่วไปก่อนนะไม่ใช่ นะคะ ไม่ใช่การให้สัตยาบันโดยทั่วไปดังนั้น นิติกรรมการซื้อรถยนต์เนี่ย ยังสามารถบอกล้างได้อยู่ไหม หลังจากพ่อสร้างโรงรถยนต์เนี่ย นิติกรรมยังบอกล้างได้ไหม บอกล้างได้นะคะเพราะว่าการสร้างรถยนต์ไม่ใช่การให้สัตยาบันที่จะทำให้นิติกรรมที่มัน เป็นโมฆียะสมบูรณ์จนกว่าจะถูกบอกล้างกลายเป็นนิติกรรมที่ สมบูรณ์และบอกล้างไม่ได้ถามเลยไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะนะคำว่าคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็คือคู่ บุคคลที่ผู้เยาว์ไปทำนิติกรรมด้วยอันนี้คือคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันการสร้างโรงรถเนี่ยไม่ใช่วิธีการให้สัตยาบันโดยทั่วไป แต่จะเป็นการให้สัตยาบันวิธีที่2โดยปริยายหรือเปล่า มาดูตรงนี้นะคะ การให้สัตยาบันจากวิธีแรกโดยทั่วๆไปมันมีการให้สัตยาบันวิธีที่2ก็คือให้สัตยาบันโดยปริยายอยู่ในมาตรา180วงเล็บ1ถึงวงเล็บ6นะคะ ปกติเนี่ยนะถ้ามีหลายวงเล็บเนี่ยนะนักศึกษาเราอ่ะจะดูประมาณ3วงเล็บแรก <laughs> แล้วอาจารย์เนี่ยก็ชอบออก3วงเล็บหลัง <laughs> นะคะเราเล่นนะอ่ะ มาดูนิดนึงวงเล็บแรกนะคะได้ปฏิบัติการชำระหนี้แล้วทั้งหมดหรือแต่บางส่วนการสร้างโรงรถเข้าวงเล็บ1มา ไม่นะคะไม่ได้ปฏิบัติการชำระหนี้แล้วทั้งหมดหรือบางส่วนเลย แต่จะเป็นวงเล็บ1ได้เนี่ยเช่น ลูกชายนะคะไปซื้อรถเบนซ์มา โดยที่ไม่ได้บอกพ่อ แล้วพอพ่อรู้เนี่ยนะ แต่ตอนซื้อเนี่ย ลูกชายยังติดเงินผ่อนไว้อีก ยังจ่ายค่ารถไม่จบนะคะพอพ่อทราบ พ่อก็เลยเอาเงิน ที่ลูกติดค้างอยู่เนี้ยไปให้กับตัวคนขายรถ ถามว่าตอนแรกเนี่ยที่ลูกชายไปซื้อไม่ได้บอกพ่อนิติกรรมเป็นโมฆะยะ นะคะแต่การที่พ่อเนี่ยเอาเงินที่ลูกชายยังติดอยู่บางส่วนเนี่ยไปให้กับตัวคนขายรถเนี่ยถือว่าเป็นการให้สัตยาบันโดยปริยายตามวงเล็บ1มีการปฏิบัติการชำระหนี้แล้วบางส่วนก็ได้นะ เข้าวงเล็บ2ไหมได้มีการเรียกให้ชำระหนี้นั้นการสร้างโรงรถเนี่ย เข้าไหม ไม่เข้านะคะเข้าวงเล็บ3ไหมมีการแปลงหนี้ใหม่ไหม ไม่มีอ่ะรถไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะคะเข้าวงเล็บ4ไหมได้มีการให้ประกันเพื่อหนี้นั้นไม่มีอ่ะสร้างโรงรถไม่ได้อะไรเลยนะคะ วงเล็บ5ไหมได้มีการโอนสิทธิหรือความรับผิดทั้งหมดหรือแต่บางส่วนไหมไม่มีการสร้างโรงรถไม่เข้า เข้าวงเล็บ6ได้มีการกระทำอย่างอื่นอันแสดงว่าได้เป็นการให้สัตยาบันไหม วงเล็บ6เนี่ยนะคะ เป็นกรณีที่ ตามแนวคำพิพากษามากกว่านะคะแต่ว่าการสร้างโรงรถให้เนี่ยไม่ถือว่าเข้าวงเล็บ6เพราะฉะนั้นการสร้างโรงรถไม่ถือว่าเป็นการให้สัตยาบันนะ มาดูกำหนดเวลาการให้สัตยาบันนะคะ การให้สัตยาบันนะ กำหนดเวลาอยู่ในมาตรา179นะคะ มาดูผลดีกว่า ผล โมฆียะนะคะเมื่อมีการให้สัตยาบันไปแล้ว ตัวโมฆียะแปลว่าสมบูรณ์จนกว่าจะถูกบอกล้าง ถ้ามีการให้สัตยาบันก็คือในแนวบวกนิติกรรมตรงนั้นจะเปลี่ยนเป็นนิติกรรมที่สมบูรณ์แล้วก็บอกล้างไม่ได้แล้ว นะคะ ถ้าให้สัตยาบันไปแล้วจะมาบอกล้างอีกไม่ได้แล้วนะคะหรือว่าถ้าบอกล้างไปแล้วก็จะย้อนกลับมาให้สัตยาบันอีกไม่ได้แล้วนะ ทีนี้มาดูสรุปอาจารย์สรุปให้ สรุปความแตกต่างระหว่างความยินยอมการบอกล้างและการให้สัตยาบัน เหมือนเดิมนะคะแดงอายุ14ปี ช่วงทำนิติกรรมอยู่ตรงนี้ ถ้าบิดาอนุญาต ตรงนี้กับอนุญาต กับอนุญาต3ที่นะคะ อนุญาตแรกเนี่ย แดง14ปีไปขออนุญาตบิดาบิดาก็อนุญาตก่อนที่จะมาทำนิติกรรมตรงนี้เป็นความยินยอมหรือเปล่า เป็นไหมเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นนิติกรรมตรงนี้ถ้าทำไม่ตกเป็นโมฆียะ ถ้าระหว่างกำลังทำนิติกรรมอยู่แม่มาเห็นเข้า และแม่อนุญาตตรงนี้เป็นการยินยอมไหม ยินยอมนะคะเกิดขณะเพราะฉะนั้นยินยอม นิติกรรมที่ทำก็ไม่ตกเป็นโมฆียะ เอาใหม่หลังจากซื้อรถมาแล้วนะคะ พอกลับมาถึงบ้าน พ่อบอกอนุญาตอะ เป็นการให้ความยินยอมไหม ไม่เป็น แต่จะเป็นการ ให้สัตยาบันนะคะ ซึ่งถ้าสมมตินิติกรรมมันตกเป็นโมฆียะแล้วบอกการบอกเลิกหรือบอกล้างเนี่ย มันจะต้องเกิดหลังจากที่มันเป็นโมฆียะแล้วนะคะ นี่คือความแตกต่างนะ โอเคผ่านนะคะ ทีนี้มาดู ข้อยกเว้นนะคะ กฎหมายเนี่ยเห็นว่า มันก็มีนิติกรรมบางอย่างนะที่ผู้เยาว์อ่ะควรจะต้องทำได้ ตอนเด็กๆบางท่านอาจจะผ่านมานานแล้ว <laughs> ตอนเด็กๆอะนะคะเวลาเราอยู่ประถมอย่างเงี้ยเวลาเราซื้อก๋วยเตี๋ยว ทานที่โรงเรียนอะต้องโทรมาขออนุญาตแม่ไหม ต้องไหมคะ ไม่ต้องเนาะแต่เดี๋ยวนี้บางท่านอาจจะต้องโทรขออนุญาตภรรยาปะ <laughs> นะคะไม่ต้องนะคะ ถามว่าการทำก๋วยเตี๋ยวการซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็นนิติกรรมไหม เป็นไหมเป็นนะคะ เนี่ยถามว่ากรณีเนี้ยทำไมตัวเด็กผู้เยาว์เนี่ยสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องโทรมาบอกแม่โทรมาขอพ่อหรือไม่ก็อย่างบางทีเด็กๆอย่างเงี้ยสหกรณ์นะคะ ไปถึงไปซื้อดินสอแท่งหนึ่งอย่างเงี้ยการซื้อดินสอเป็นการทำนิติกรรมไหม เป็นต้องโทรมาขอแม่ไหมอะ ไม่ต้องนะคะเหล่านี้เป็นนิติกรรมที่กฎหมายมองเห็นว่าเนี่ยมันเป็นนิติกรรมที่มันควรจะยกเว้นนะผู้เยาว์เนี่ยทำก็ไม่จำเป็นต้องได้รับความยินยอมหรอกนะคะซึ่งจะสังเกตว่ามาตรา 21 มันจะมีติ่งท้ายไว้ว่าเว้นแต่จะบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นนะคะ เวลาจะ ตอบข้อยกเว้น มาตรา 21 จะต้องมีมาเสมอ ถ้าข้อสอบอาจารย์ถามเกี่ยวกับข้อยกเว้น ซึ่งมันจะอยู่ในมาตรา 22 ถึง 27 ยังไงก็ตามต้องมีมาตรา 21 มาให้อาจารย์เสมอถามว่าทำไมต้องมีมาตรา 21 เพราะว่าในมาตรา 21 เนี่ยมันมีติ่งท้ายไว้ว่าเว้นแต่บัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นตรงนี้แหละคือกฎหมายบอกว่าเอ้ยมันมีข้อยกเว้น นะคะเพราะฉะนั้นเป็นที่เข้าใจโดยทั่วกันว่าถ้าอาจารย์ถามคำถามเกี่ยวกับข้อยกเว้นมาตรา 21 ต้องมีมาให้อาจารย์ไม่อย่างนั้นคะแนนก็จะหายไปประมาณ 3 คะแนน <laughs> เยอะไหมอะ <laughs> โอเคนะคะผ่าน มาดูข้อยกเว้นบ้างดีกว่าว่ากฎหมายกำหนดข้อยกเว้นที่ให้ผู้เยาว์ทำได้โดยที่ไม่ต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมนะคะมี 6 กรณี กรณีแรกนะคะนิติกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เยาว์อยู่ในมาตรา 22 นิติกรรมที่ต้องทำเองเฉพาะตัวมาตรา 23 นิติกรรมเพื่อการเลี้ยงชีพมาตรา 24 นิติกรรมการทำพินัยกรรม 25 การได้รับอนุญาตให้จำหน่ายทรัพย์สิน 26 แล้วก็การอนุญาตให้ประกอบธุรกิจการค้ามาตรา 27 อาจารย์สามารถออกได้ทุกมาตรานะคะ มาดูข้อยกเว้นแรก นะคะ ข้อยกเว้นแรกเป็น นิติกรรมนะคะที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เยาว์กฎหมายมองว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เยาว์อย่างเดียวเนี่ยผู้เยาว์ทำได้เพราะการที่กฎหมายจำกัดให้ผู้เยาว์ ทำนิติกรรมแล้วต้องได้รับความยินยอมเนี่ยเพราะกลัวผู้เยาว์จะเสียหายแต่อะไรก็ตามที่ผู้เยาว์ทำแล้วได้ประโยชน์โอ้ตามสบายเลยนะคะไม่ต้องขออนุญาต อยู่ในมาตรา 22 มาตรา 22 นะคะบอกว่า ผู้เยาว์อาจทำการใดๆได้ทั้งสิ้นหากเป็นเพียงเพื่อได้ไปซึ่งสิทธิ หรือหลุดพ้น จากหน้าที่ แสดงว่ามาตรา 22 เนี่ยมันแยกออกเป็นอีก2กรณีย่อยนะคะก็คือผู้เยาว์ทำได้ในกรณีแรกถ้าผู้เยาว์ได้ไปซึ่งสิทธิ กับกรณีที่2เพื่อหลุดพ้นจากหน้าที่ นะอาจารย์แยกให้เห็นแป๊บหนึ่ง นะคะ กรณีแรกถ้าผู้เยาว์ได้ไปซึ่งสิทธินะแต่ เน้นนะคะต้องไม่ก่อให้เกิดภาระผูกพันกับผู้เยาว์ ถ้าเกิดภาระผูกพันกับผู้เยาว์เมื่อไหร่ไม่เข้าข้อยกเว้นมาตรา 22 เมื่อไม่เข้าข้อยกเว้นก็ต้องกลับไปใช้หลักมาตรา 21 ก็ยังต้องได้รับความยินยอมอยู่ หรือเพื่อให้หลุดพ้นจากหน้าที่นะคะดีสินะคะอะไร คำว่าสิทธิกับหน้าที่เนี่ย อะไรมันเป็นในแนวลบอะคะ หน้าที่ถูกไหม หน้าที่จะต้องมานั่งเรียนกับอาจารย์หน้าที่จะต้องสอบประมาณนี้เนาะอาจารย์ก็ไม่ให้สิทธิ ดูข้อสอบก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายมองว่าถ้าได้ไปซึ่งสิทธิแต่ต้องไม่เกิดภาระผูกพันนะ ผู้เยาว์ทำได้หรือให้หลุดพ้นจากหน้าที่นะ แต่ต้องไม่เกิดภาระผูกพันผู้เยาว์ทำได้เป็นข้อยกเว้น ลองดูตัวอย่างนะคะ น้อยอายุ14ปี นะคะสอบไล่ได้ที่1ปู่ก็เลยยกสร้อยคอทองคำมาให้ อันในโจทย์เป็นสร้อยคออย่างเดียวอาจารย์เพิ่มทองคำให้นะคะสร้อยคอทองคำให้เป็นรางวัล น้อยก็รับสร้อยคอจากปู่โดยที่ไม่ได้บอกพ่อแม่ไม่ได้ขออนุญาตนิติกรรม ดังกล่าวมีผลอย่างไร เป็นโมฆียะไหม ทำไมไม่เป็นคะ ถูกนะคะ ถ้าสมมติตอบว่านิติกรรมดังกล่าวไม่ตกเป็นโมฆียะเพราะเป็นประโยชน์แก่ผู้เยาว์ถ้าในส่วนของวิเคราะห์มีประมาณ8คะแนนจะได้อยู่ประมาณ4ถึงประมาณ4นะคะ สิ่งที่จะตอบเราได้คะแนนเพิ่มขึ้นคือเนื่องจากว่าเป็นกรณีที่ผู้เยาว์ ได้ ไปซึ่งสิทธิอันนี้คือคำในกฎหมาย นะคะการที่น้อยได้รับสร้อยจากปู่ถือว่าเป็นการได้ไปซึ่งสิทธิ อันนี้อาจารย์เอา นี่คือการปรับนะคะอาจารย์ก็จะบอกว่า ตรงนี้ที่อาจารย์ขีดคือข้อเท็จจริง การที่น้อยรับสร้อยคอจากปู่ไป ถือว่าเป็นอะไรเป็นการได้ไปซึ่งสิทธิอันนี้คือคำในกฎหมาย สังเกตว่าอาจารย์เอาข้อเท็จจริงละมาปรับกับกฎหมายว่ามันคือการได้ไปซึ่ง สิทธินะคะ ดังนั้นเนี่ยแม้จะไม่ได้ขออนุญาตจากแม่ นิติกรรมดังกล่าวก็ไม่ตกเป็นโมฆียะ ถ้าจะตอบอันนี้อย่าลืมต้องมีมาตรา 21 มาก่อนเสมอนะคะและตามด้วยมาตรา 22 เอาใหม่นะคะน้อยอายุ 14 ปีสอบไล่ได้ที่ 1 ปู่ของน้อยก็ยกสร้อยคอให้เป็นรางวัล นะแต่ น้อยต้องมาช่วยปู่ตัดหญ้าหน้าบ้านเป็นเวลาอีก1 เดือนด้วย นิติกรรมการรับสร้อยคอของปู่เนี่ยน้อยไม่ได้บอกพ่อแม่ นิติกรรมดังกล่าวมีผลอย่างไร โมฆียะไหม ทำไมเป็นโมฆียะคะ ถูกต้องนะคะกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ ได้ไปซึ่งสิทธิ์จริงอะแต่ไอการที่ปู่บอกว่าจะต้องมาช่วยปู่ตัดหญ้าหน้าบ้านเพิ่มอะมันคือนี่เกิดภาระผูกพันดังนั้นจึงไม่เข้าข้อยกเว้นมาตรา 22 จึงต้องกลับไปใช้ข้อยกเว้นมาตรา 21 เหมือนเดิมนะคะเวลาเขียนนะอย่าลืมนะ 21 22 โอเคผ่านนะคะข้อยกเว้นนี้ นะถ้าเป็นกรณีหลุดพ้นจากหน้าที่เนี่ยนะคะอย่างเช่น เด็กติดหนี้คนหนึ่งอยู่ นะแล้วก็คนนั้นเนี่ยปลดหนี้ให้ ก็คือยกหนี้ให้ยกหนี้ที่ติดให้ตรงนี้ผู้เยาว์สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องบอกพ่อแม่นะคะนิติกรรมการปลดหนี้ไม่ตกเป็นโมฆียะ แต่เมื่อใดก็ตามที่บอกว่าปลดหนี้ให้นะ 4,000 ที่ยืมไปแต่ ต้องมา ตัดหญ้าหน้าบ้านให้1 วันอย่างเงี้ย นิติกรรมการปลดหนี้เด็กไม่ได้บอกพ่อแม่ด้วยตกเป็นโมฆียะไหม ตกค่ะเพราะว่าหลุดพ้นจากหน้าที่ก็จริงแต่ มันเกิดภาระผูกพันกับเด็กตามมานะคะเพราะฉะนั้นนิติกรรมยังตกเป็นโมฆียะอยู่นะเพราะว่าไม่เข้ามาตรา 22 ก็ต้องกลับไปใช้หลักเดิมคือมาตรา 21 โอเคผ่านนะ มาดูข้อยกเว้นถัดไปค่ะ เป็นข้อยกเว้นนิติกรรมที่ผู้เยาว์ต้องทำเองเฉพาะตัวอยู่ในมาตรา 23 มาตรา 23 บอกว่า ผู้เยาว์นะคะอาจทำการใดๆได้ทั้งสิ้นซึ่งเป็นการต้องทำเองเฉพาะตัว อันนี้ง่ายๆก็คือเป็นเรื่องแบบส่วนตัวส่วนตัวของผู้เยาว์เช่นการรับรองบุตรอย่างเงี้ยนะผู้เยาว์ไปมีลูกซึ่งกรณีนี้จะเกิดกับเฉพาะกรณีผู้เยาว์ส่วนใหญ่คือผู้เยาว์ที่เป็นผู้ชายนะคะเพราะว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วมีลูกเนี่ยลูกก็จะถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายโดยปริยายอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นกรณีผู้เยาว์ที่เป็นผู้ชายนี่แหละนะ ซึ่งการไปรับรองบุตรในที่นี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขออนุญาตจากพ่อแม่ของตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะ ดูต่อนะคะ ข้อยกเว้นที่3นิติกรรมที่จำเป็นเพื่อการเลี้ยงชีพอยู่มาตรา 24 อย่างที่อาจารย์บอกอะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอะ จะต้องโทรบอกพ่อแม่ไหมอะ ไม่ต้องนะคะยกเว้นจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ ชามละพัน 2,000 อย่างเงี้ยนะ อันนี้ไม่ต้องโทรบอกพ่อแม่หรอกถ้าอาจารย์เป็นแม่อาจารย์จะแล่นไปที่โรงเรียนเลยนะคะ มาตรา 24 บอกว่าผู้เยาว์นะอาจทำการใดๆได้ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นการสมแก่ฐานานุรูปแห่งตนและเป็นอันจำเป็นในการดำรงชีวิต แสดงว่าเงื่อนไขมาตรา 24 เนี่ยต้องสมแก่ฐานานุรูปและ จำเป็นในการดำรงชีพตามสมควร คำว่าและในกฎหมาย มีความหมายไหม และกับหรือต่างกันยังไงคะ กิ๊กกับภรรยาต่างกันยังไง <laughs> ใครมีความสำคัญมากกว่ากันกิ๊กกับภรรยาเนี่ย กิ๊กเหรอ <laughs> ขอดูหน้าหน่อยสิ <laughs> ค่ะและกับหรือเนี่ยนะก็มีความแตกต่างกันนะ และเนี่ย ก็คือจะต้อง ครบเงื่อนไขที่เขาบอกก็คือเนี่ยต้องทางเนี่ยกับเนี่ยนะคะ ถ้าหรือเนี่ยจะเป็นแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ไม่หนึ่งหรือสองก็ได้ก็เข้าเงื่อนไข อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าอาจารย์บอกว่า เนี่ยพี่ผู้ชายข้างหน้าเนี่ยพากิ๊กและภรรยาไปด้วย ในงานนั้นน่ะอาจารย์จะเจอผู้หญิงกี่คน ถูก <laughs> ถ้าอาจารย์บอกว่าพี่ผู้ชายข้างหน้าเนี่ย วันนั้นไม่รู้พากิ๊กหรือภรรยาไปด้วยอาจารย์จะเจอผู้หญิงกี่คน คนเดียวนะคะ โอเคนะ <laughs> เข้าใจเรื่องกิ๊กกับภรรยาดีนะ มาดูค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขในมาตรา 24 นะ บอกว่าจะเป็นกรณีนิติกรรมที่จำเป็นเพื่อการเลี้ยงชีพได้ก็ต่อเมื่อ 1 มันต้องสมแก่ฐานานุรูปนะคะและคำว่าและของอาจารย์คือต้องครบทั้ง1และ2คือต้องจำเป็นในการดำรงชีพตามสมควร สมแก่ฐานานุรูปนะคะดูตามพฤติการของแต่ละคน ส่วนจำเป็นในการดำรงชีพเนี่ย นะก็คือปัจจัย4อาจารย์บวกเรื่องการศึกษาไปให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่อาจารย์บวกเองนะแนวฎีกา สมมุติซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะซื้อก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้โทรบอกพ่อแม่เนี่ยนิติกรรมการซื้อก๋วยเตี๋ยวตกเป็นโมฆียะไหมก๋วยเตี๋ยวชามละ30 บาท ตกไหม ไม่ตกเพราะว่าอะไรหนึ่งการซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็นสมแก่ฐานานุรูปไหมเด็กลูกอาจารย์ก็ได้อะซื้อก๋วยเตี๋ยว ชามละ30 บาท สมแก่ฐานานุรูปไหม สมนะคะจำเป็นในการดำรงชีพไหมใช่ก๋วยเตี๋ยวเป็นปัจจัย4อาหาร อาจารย์เปลี่ยนใหม่ ลูกอาจารย์นะคะ สั่งพิซซ่ามาเลี้ยงเพื่อน จะตีให้ตาย <laughs> สั่งพิซซ่ามาเลี้ยงเพื่อนทางโรงเรียน โดยที่ไม่ได้บอกอาจารย์ นิติกรรมการซื้อพิซซ่าตรงนั้นน่ะ เป็นไง ตกเป็นโมฆียะไหมอ่ะ ตกนะคะ สมแก่ฐานานุรูปไหมก็ต้องดูว่าอาจารย์เงินเดือนเท่าไหร่นะ